ความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ การที่เราอยู่ได้เนี่ยเพราะคุณภาพล้วนๆเลย คุณอาจจะดังเปรี้ยงป้างในชั่วข้ามคืน แต่ว่าคุณก็สามารถตายได้ในชั่วข้ามคืนเหมือนกัน จุดแข็งเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเราบอกว่าเรื่องของคุณภาพเนี่ยคือเรายึดมั่นมาตลอดว่าเราต้องอย่างเงี้ย มันเป็นแนวคิดมันตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ เราได้ยินมาตลอดว่าเราผลิตอาหาร ดังนั้นเนี่ยอาหารเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือมันต้องสะอาดได้คุณภาพ คือไม่ใช่แบบทำแล้วก็สกปรกคุณภาพขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้ใส่ใจอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ได้ซึมซับเรียนรู้กับเขามาตลอดว่าการทำอาหารเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้นะ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากอาหารต้องเป็นแบบนี้นะ เราก็จะให้ความสำคัญกับตัวอาหารตัวผลิตภัณฑ์ตัวนั้นมากที่สุด คือไม่ใช่ว่าเราทำขึ้นมาแล้วโฆษณาเกินจริงนู่นนี่นั่นอะไรไม่ใช่ คือเราต้องมีเบสที่เป็นคุณภาพของเรา อันนี้คือจุดแข็งที่สุดละ
ไม่มีแบบว่าขั้นตอนนี้แอบย้อมแมวนิดหน่อย
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีเลย คือความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ คือวันหนึ่งเกิดคุณทำอะไรไม่ถูกไม่ดี แล้วมันโป๊ะขึ้นมาเนี่ยคุณก็จบหมดเลยนะ เหมือนเวลาคุณเปิดร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีดราม่าอะไรเงี้ย ก็คือคุณทำไม่ตรงกับที่คุณพูดอ่ะ คุณอาจจะดังเปรี้ยงป้างในชั่วข้ามคืน แต่ว่าคุณก็สามารถตายได้ในชั่วข้ามคืนเหมือนกัน เหมือนกันธุรกิจที่เราทำก็เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะทำธุรกิจที่คุณยืดยาวเนี่ย อย่างเราทำมาก็เกือบจะร้อยปีแล้วนะฮะ การที่เราอยู่ได้เนี่ยเพราะคุณภาพล้วนๆเลย ถามว่า marketing เราเก่งไหมเราไม่ได้เก่งเลยนะ เราอยู่ได้เพราะคุณภาพ เพราะว่าคนที่เข้ามาที่โรงงานเนี่ยมาเห็นโรงงานมาเห็นกระบวนการผลิตแล้วเขามั่นใจว่าเออเฮ้ยที่นี่คุณภาพดีมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราได้ลูกค้าจากกลุ่มตรงนั้นด้วย เราไม่ได้ใช้งบโฆษณาหลายสิบล้านหรือเป็นร้อยล้านเพื่อโปรโมทสินค้าของเราเลย เราใช้เงินที่น้อยมากครับ